กินทุกวันเลย พี่ไม่เบื่อบ้างหรือไงพี่ชวน
เรื่องของกู
มันจะเรื่องของพี่ได้ยังไง ฉันเนี่ยทำงานอยู่คนเดียว หาเช้ากินค่ำค่าใช้จ่ายเนี่ย มันจะไม่พออยู่แล้วนะพี่
แล้วมึงจะให้กูทำยังไง กูตกงานอยู่นะเว้ย กูหาอะไรทำก็ไม่ได้ และตอนนี้งานมันไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ยพร
ก็พี่ไม่ลองก่อน พี่ต้องลองสิ ฉันนะขายกับข้าว จ่ายค่าเช่าบ้าน ฉันแบกอยู่คนเดียวนะพี่
มึงไม่เข้าใจกู มึงเห็นว่ากูเป็นคนไร้ค่าใช่เปล่า
ใช่สิ ฉันน่ะไม่เข้าใจ แล้วพี่เคยเข้าใจฉันไหม ฉันน่ะต้องทนเห็นพี่นั่งกินเหล้าทุกวัน ฉันจะไม่ไหวแล้วนะพี่ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ออกไปจากห้องรกๆโทรมๆแบบนี้สักทีนะพี่
ถ้ามึงทนไม่ได้ มึงก็ออกไปเลย
ก็ใช่สิ พี่ก็อยากให้ฉันไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ พี่จะได้กินเหล้าคนเดียวให้มันตายๆไปเลย
คนแล้วนะเว้ย อยู่กันไม่ได้ มึงก็ต้องไป มึงไปเลย เดี๋ยว มึงจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ที่นี่
พร พร ทำไมชีวิตกูเสงเคงขนาดนี้รู้วะ งานก็ไม่มี เมียกูมาทิ้งอีก เพราะไอ้นี่ตัวเดียวเลย